บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ 13 เดือนตุลาคม ในหัวข้อเรื่อง พระเจ้าทรงยึดเราไว้ และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญ และสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏในพระธรรม อิสยาห์บทที่ 41 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 10 นะครับ พระธรรมอิสยาห์บทที่ 41 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 10 ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า โอ้แผ่นดินชายทะเลเอ๋ย จงสงบใจฟังเรา จงให้ชนชาติทั้งหลายฟื้นกำลังของเขาเสียใหม่ ให้เขาเข้ามาใกล้ แล้วให้เขาพูด ให้เราพากันเข้ามาใกล้เพื่อการพิพากษา ใครได้เร้าใจให้ผู้หนึ่งมาจากตะวันออก ซึ่งพบความมีชัยทุกฝีก้าว พระองค์ทรงมอบบรรดาประชาชาติให้แก่ท่าน และท่าน จงเหยียบกษัตริย์ไว้ใต้เท้า ดาบของท่านได้กระทำให้เขาเหมือนผงกลี คันธนูของท่านกระทำให้เหมือนตอข้าวที่ถูกพัดไป ท่านไล่ตามเขา และผ่านเขาไปอย่างปลอดภัย ตามทางที่เท้าของท่านไม่เคยเหยียบ ผู้ใดได้ประกอบกิจและกระทำเช่นนี้ เรียกบรรดาชาติพันธุ์ทั้งหลายออกมาตั้งแต่ปฐมกาล เราเองคือพระเจ้าผู้เป็นปฐม และกับการอวสาน เราคือผู้นั้น แผ่นดินชายทะเลเห็นแล้วก็กลัว ปลายแผ่นดินโลกก็สั่นสะเทือน เขาทั้งหลายได้เข้ามาใกล้ ทุกคนช่วยเพื่อนบ้านของตน และกล่าวแก่พี่น้องของตนว่า จงกล้าเถิด ช่างฝีมือก็หนุนใจช่างทอง ผู้ที่ทำให้เรียบด้วยค้อนก็หนุนใจผู้ที่ตีทั่ง พูดเรื่องการบัดกรีว่าดีแล้ว และเขาก็เอาตะปูตรึงไว้เพื่อไม่ให้หวั่นไหว แต่เจ้าอิสราเอลผู้รับใช้ของเรายาโคบผู้ซึ่งเราได้เลือกไว้ เผ่าพันธุ์ของอับราฮัมสหายของเรา เจ้าผู้ซึ่งเรายึดไว้จากที่สุดปลายแผ่นดินโลก และเรียกมาจากที่ไกลสุดของโลกกล่าวแก่เจ้าว่า เจ้าเป็นผู้รับใช้ของเรา เราได้เลือกเจ้า และไม่เหวี่ยงเจ้าออกไป อย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้า อย่าขยาดเพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะหนุนกำลังเจ้า เราจะช่วยเจ้า เราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัยของเรา คุณผู้ฟังครับ เฟรดดี้ บรอมชาวแอฟริกาใต้อายุครบ114ปีในปี 2018 ที่ผ่านมา เขาเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางว่าเป็นชายที่อายุยืนที่สุด เขาเกิดเมื่อปี 1904 ซึ่งเป็นปีที่พี่น้องตระกูลไลท์ได้สร้างเครื่องบิน Fly Air 2 เขาผ่านช่วงสงครามโลกทั้งสองครั้งเผชิญนโยบายแบ่งแยกสีผิว และมหาวิกฤตเศรษฐกิจโลกนะครับเมื่อถามถึงเคล็ดลับการมีอายุยืน เขาเพียงแค่ยักไหล่ เช่นเดียวกับเราหลายคน เขาไม่ได้เลือกอาหารหรือ การปฏิบัติตัวเพื่อให้สุขภาพแข็งแรงแต่เขาบอกว่ามีสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เขามีสุขภาพร่างกายที่ดี มีเพียงสิ่งเดียวคือพระเจ้าพระองค์ผู้ทรงกำลังเหนือทุกสิ่งทรงค้ำชูผมไว้ คุณผู้ฟังครับเฟรดดี้สะท้อนคำพูดที่พระเจ้าตรัสกับอิสราเอล ขณะที่ทั้งชาติอ่อนเปลี้ยอยู่ใต้การกดขี่ของศัตรูที่โหดร้าย พระคัมภีร์ได้กล่าวว่าเราจะหนุนกำลังเจ้า เราจะช่วยเจ้า นะครับพระเจ้าทรงสัญญา เราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัยของเรา นะครับถึงสถานการณ์จะเลวร้ายแม้โอกาสจะพบทางออกนั้นริบหรี่ พระเจ้าทรงยืนยันว่าจะดูแลประชากรของพระองค์ และทรงตรัสสัญญาว่า อย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้า และย้ำว่าอย่าขยาดเพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า คุณผู้ฟังครับไม่ว่าเราจะมีอายุขัยกี่ปีก็ตาม ความทุกข์ยากในชีวิตก็จะมาเคาะที่ประตูไม่ว่าจะเป็นชีวิตการแต่งงานที่มีปัญหาลูกหนีออกจากบ้าน ข่าวร้ายจากคุณหมอแม้แต่การถูกข่มเหงก็ตามนะครับไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามพระเจ้าทรงเอื้อมพระหัตถ์มาและยึดเราอย่างมั่นคง ทรงนำเราเข้ามาและก็ยึดเราไว้ด้วยพระหัตถ์ที่อ่อนโยนเข้มแข็ง คุณผู้ฟังครับขอให้คุณได้ใช้เวลาในการคิดใคร่ครวญดูว่า เมื่อใดที่คุณรู้สึกว่าอยู่ลำพังและไม่มีใครปกป้อง นะครับและการได้รู้ว่าชีวิตคุณอยู่ในพระหัตถ์อันเข้มแข็งของพระเจ้านั้นหนุนใจคุณอย่างไรบ้าง และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันช่วงเวลาที่เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงช่วยให้มั่นใจว่าพระองค์ทรงยึดข้าพระองค์ไว้เพราะข้าพระองค์รู้สึกว่าชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้าย ข้าพระองค์วางใจว่าพระองค์จะทรงช่วยและชูข้าพระองค์ขึ้นเอเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดนะครับมีข้อสงสัยบางประการหรือมีคำถามเพิ่มเติมบางอย่างนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้รวมถึงสนใจสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับภารกิจมานาประจำวันเพื่อติดต่อขอรับหนังสือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวันนะครับซึ่งไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ติดต่อผ่านช่องทางดังนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตรนะครับจากหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ 10243 ผ่านทางโทรศัพท์ติดต่อได้ที่หมายเลข 02 718 5166-7 และก็เว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัดพร้อมทีมงานที่โอกาสลากันไปก่อนพบกันใหม่กับมานาประจำวันในโอกาสครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
จะหกล้มสักกี่ครั้ง จะผิดหวังสักกี่หน คุณค่าความเป็นคน ไม่มีวันจะเปลี่ยนแปลงไป ล้มแล้วลุกขึ้นยืนมุ่งสู่ความฝันที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตอยู่ที่ใจ ก้าวเดินด้วยใจก้าวไปให้ถึง จะพ่ายแพ้สักกี่ครั้ง จะพลาดพลั้งสักกี่หน ชีวิตไม่อับจนบนหนทางที่ก้าวเดินไป วันนี้ฟ้าสลัวสักวันคงฟ้าจะสดใส ก้าวเดินอย่างมั่นใจ สู่วันฟ้าใหม่ด้วยใจศรัทธา เส้นทางชีวิตนั้นดูมืดมิดยังมีพระคริสต์ทรงเป็นแสงไฟ เป็นความหวังเป็นกำลังใจ อย่าหวั่นไหวและจงอย่ากลัว พระเยซูคริสต์ทรงเป็นความหวังเป็นกำลังใจ ยามอ่อนล้ามีน้ำตา พระองค์ทรงปลอบโยนใจ ถ้าหากชีวิตกำลังเดินลงยังมีพระองค์จงมือก้าวไป อยู่ในหัวใจประคองชีวิตข้าไว้ พระเยซูคือความหวัง เป็นพลังใจของชีวิต แม้ในยามมืดมิดองค์พระคริสต์เป็นแสงส่องทาง จงเชื่อและวางใจ ก้าวเดินไปให้ถึงปลายทางชีวิตไม่อ้างว้าง มีแสงสว่างพระองค์ทรงนำ เส้นทางชีวิตนั้นดูมืดมิดยังมีพระคริสต์ทรงเป็นแสงไฟเป็นความหวังเป็นกำลังใจ อย่าหวั่นไหวและจงอย่ากลัว พระเยซูคริสต์ทรงเป็นความหวังเป็นกำลังใจในยามอ่อนล้ามีน้ำตา พระองค์ทรงปลอบโยนใจ ถ้าหากชีวิตกำลังเดินลงยังมีพระองค์จงมือก้าวไป อยู่ในหัวใจประคองชีวิตข้าไว้ พระเยซูคือความหวัง เป็นพลังใจของชีวิต แม้ในยามมืดมิดองค์พระคริสต์เป็นแสงส่องทาง จงเชื่อและวางใจก้าวเดินไปให้ถึงปลายทาง ชีวิตไม่อ้างว้าง มีแสงสว่างพระองค์ทรงนำ ชีวิตไม่สิ้นหวัง พระเยซูนำทางของชีวิต